เคยเห็นแต่ตอนพี่สมคิดเขาย่ำนะครับไม่มาดูตอน ที่เขาวิ่งล่องกันบ้างนะครับดูแล้วจะโหดพอๆกันไหม แหมเลี้ยวได้น่ากลัวนะครับ เฮ้ยล้อร้อยหน่อยนะเนี่ย ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูพี่สมคิด ลูบเทือกนะครับ อ่าแต่ไม่ได้ใช้เป็นกระดานลูบเทือกนะครับคือ เอาแป๊บมัดกับขลุบนะครับผม แล้วก็ ลากเลยนะฮะ แต่ว่าพื้นนี้เหมือนกับว่า เขาจ้างลูบอย่างเดียวนะครับถ้าผม ดูไม่ผิดไม่มีรอยตีขลุบนะครับ นี่นะครับ เหมือนกับว่าเอาเอาเอาขลุบมัดแป๊บลากออกหน้าไปทีนึงก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไอ้ กระดานนี่ลูบเก็บตามตูดอีกทีนะครับ วันนี้ผมก็มาย่ำอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ แต่คนละพื้นนะครับผม ไม่ได้ย่ำอยู่พื้นเดียวกันนะ เหมือนไม่มีรอยตีขลุบนะครับเนี่ย หรือตีกันไม่รู้ครับเดี๋ยวผม จะถามพี่สมคิดอีกที นี่นะเพื่อนถ้า อ่าข้อเสียของการที่ไม่ใช้ไอ้กระดานรูปนะครับ คือผมเห็น บางที่นะครับ เขาเอาแป๊บมัดขลุบ แล้วก็ลูบเทือกนะครับมันจะเป็น อ่าไอ้รอยฟันขลุบนะครับผม คือแป๊บมันจะเก็บไม่หมดนะมันไม่เหมือนกระดานนะครับถ้าว่าเป็น กระดานรูปนี่มันจะเก็บรอยขลุบหมดเลยนะ แต่ตรงนี้มันมันมันเหมือนมันจะเก็บรอยไม่หมดครับดูสังเกตตรง อ่าไอ้รอยที่ลูกขลุบวิ่งไปนะครับมันยังจะเป็นร่องๆอยู่นะ นี่พี่สมคิดเขาอาจจะ เอาอีกคันนึงเอ่อมาลูบนะครับเป็นกระดานลูบ นี่เหมือนกับว่าลูบออกหน้าไปทีนึงก่อนหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับ หมวกก็ไม่ใส่แล้วครับเพื่อนๆกางเกงขายาวก็ไม่ใส่ แหมรุ่นนี้ใช้ดีจริงๆอึดครับ จะยำเปล่า จะยำเปล่า จะยำเปล่า
เออลูกอย่างเดียว
ลูกอย่างเดียวแล้วเอากระดานเก็บอีกป่ะเนี่ย
เดี๋ยวให้เก็บดินอย่างเดียว
อ่า
ไอ้นี่เดี๋ยวเราเก็บเอง
ไล่เท่าไหร่
ไล่ร้อยอ่ะ
ไล่ร้อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ได้จ้างเราย่ำนะครับก็จ้างเราลูบไปเฉยแล้วก็ชักล่องนะครับไล่ละร้อยนะครับ
ตามสภาพครับ
ตามอ้าวครับแบบว่าแต่ถ้าเราย่ำเองนี่ดินมันจะเละแล้วเพื่อนๆเพราะว่าเราจะรู้ครับแต่ถ้าเขา เขาจ้างเราลูบนี่เราจะไม่บางทีมันก็แข็งบางทีมันเหนียวนะ ก็คือก็ต้อง
เดี๋ยวรอตอนแท็กล่องเลย เสร็จนี่กระทง
เสร็จลูกกระทงนี้เสร็จแล้วก็แทกร่องนะอ่าโอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอที่ห้าง อ่าเดี๋ยวผมจะดูพาไปดูวิธีการแทกร่องนะครับ นี่นะเพื่อนนี่ครับ นี่ไอเห็นไหมเห็นเพื่อนเห็นตรงรอยกลางไหมครับถ้ามันถ้ามันถ้ามันไม่ใช่กระดานนี่มันจะ อ่าเป็นรอยฟันขบอยู่นะครับ มันอาจจะคือความเนียนนี่สู้กระดานไม่ได้นะครับ แต่นี้เจ้าของนาเขาคงจะ ผมก็เคยมาลูบอยู่นะครับพื้นนี้เขาจ้างลูบอย่างเดียวนะไม่ได้จ้างย่ำนะครับ แต่ถ้าจ้างเราย่ำด้วยความเนียนมันจะ คือความเรียบมันจะเรียบกว่านะ ตามความคิดผมนะ นี่เพื่อนเห็นไหมครับเนี่ย นี่ตรงเนี้ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะลุกมันแป๊บมันจะเก็บไม่มิดนะครับ แต่บางพื้นที่เขาก็ใช้ขุบนี่ไอ้ลากตามไอ้แป๊บลากตามขุบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่รอดูพี่สมคิดแทกร่องเลยนะ ไม่ได้ใช้ไอ้กระดานแทกนะครับแกใช้ถาดขุบ เกาะกับหัวหมูแล้วก็แทกเลยนะครับ ผมก็ไม่ย่ำนะครับวันนี้แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับเพราะว่า รีบครับ อยู่ใกล้ๆกับพี่สมคิดนั่นแหละ ถัดกัน คอลบิ้งครับ ไอตอนนี้คลองน้ำชลประทานมันปล่อยมาให้ทำแล้วนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ไม่ได้ปล่อยมาเอานานเกือบเกือบปีนะเท่าที่ผมจำได้นะครับ ตอนนี้ได้ปล่อยมาแล้วโซนพิจิตรนะครับผม ผมอยู่ไอ้แถวๆบึงสีไฟนะครับ เมื่อกี้แกลูบแกหนึ่งนะตอนนี้ลูบแกสองแล้วครับ นี่นะครับความเรียบสู้กระดานไม่ได้นะครับ และอีกอย่างนี่ ถ้าเราย่ำเองเราจะรู้ตรงไหนเนินตรงไหนนั่นนะครับเราจะวนให้มันเละแต่นี่ คือ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว รอดูพี่สมคิดวิ่งเลยนะเขารูปกระทงนี้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งเลยนะ เห็นเขาบอกนะครับนี่ อันนี้ วิ่งเดียวนะครับ เนี่ยถ้าถ้าเราย่ำเองปุ๊บไอ้ชายชายคันนี่ เราจะซ้ำไปซ้ำมามันจะเละนะครับ เนี่ยเนี่ย นี่ครับไอ้ไอ้ชายเนี่ย เดี๋ยวรอดูเขาแท็กล่องเลยดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนะครับ เพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเอาแป๊บไปใส่อันโน้นนะ เพราะว่าอันนี้มันหนักนะครับกินไอ้น็อตคอขุบ ถ้าไม่ติดที่ปรับนี่ขาดไปแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยน็อตน็อตนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเห็นรูๆนะ เอาไปติดเกลียวปรับนี่เรียบร้อยครับ รอขาเจ้าของอีกแล้วนะ แต่นี่มันติดเกลียวปรับครับยังไปได้อยู่ วิ่งล่องเลยป่ะ เดี๋ยวเราไปดูเขาวิ่งล่องกันเลยนะครับผม เนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับถ้าเราใช้ขลุบลิดมันจะกบรอยไม่หมดนะครับเดี๋ยวดูนี่นี่นี่ถ้าเป็นกระดานรูปนะครับ อ่าเนี่ยนะครับถ้าเป็นกระดานรูปมันจะไม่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 มีรอยฮะเนี่ย เพราะว่าน้ำหนักเราน้ำหนักตัวเราที่เรานั่งอยู่บนขลุบนะครับมันทำให้ลูกขลุบมันหนักแล้วทีนี้ มันก็จะกดเป็นร่องนะแต่อย่างกระดานนี่ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันจะเรียบเลยฮะนี่ ผมก็เลยผมเคยเอาลองเอาขลุบรูปทีนะมัดงี้แต่ไม่ไหวนะตัวผมใหญ่ก็เลยเป็นร่องสรุปสู้กระดานไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูพี่สมคิดชักร่องกันดีกว่า ได้แล้วเวลารอคอยก็มาถึงนะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวเขาใช้ถาดไอ้ถาดขลุบแทกเลยนะครับ ไม่ได้ใช้กล่องกระเดกระดานแบบผมแทกนะครับอันนี้เป็น แต่ละทีมก็จะทำไม่เหมือนกันนะครับอ้าวอันนี้ไม่ใช่หัวหมูธรรมดานะ พญาหัวหมูนะครับเนี่ย อ๋อสาด สอดมาใต้ท้องเลยนะครับแล้วก็มีหู นี่นะหูเกาะข้างบนเนี่ยนะครับ
เร็วหน่อยกูหนัก มึงเร็วๆหน่อยกูหนักเลย
อ่านี่นะครับ ท่านผู้ชม ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะรองเท้าถอดถอดเท้าเอา โอ้โห ลองใหญ่นะเพื่อน โอ้ อันนี้คนลงไปนอนเล่นได้นะครับลอง นี่นะครับ สมคิดสายโหด หมวกไม่ใส่ แหมเลี้ยวทีนึงนี่ล้อแขวนเลยนะเพื่อนๆ นี่เป็นป่าหญ้านะครับเดี๋ยวผมเดินไป อ่ารอดักรอตรงช่องนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถือว่าร่องน้ำนี่ ใหญ่อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวตัดหัวหนึ่งหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเราแท็กมันพูดถึงถ้าเราวิ่งร่องน้ำเป็นร่องดีนะครับอ่าน้ำก็จะลงในร่อง ถือว่า ดีนะครับถ้าไม่ค่อยเป็นร่องนี่ มันก็จะเจ้าของนาก็จะคุยน้ำยากหน่อยนะแต่สำหรับ ของพี่สมคิดนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ ลงไปนอนเล่นในร่องน้ำกันได้เลยนะครับ นี่ผมจะเดินลงไปถ่ายให้ ไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาลูบวิ่งลองแล้วเดี๋ยวจะเป็น รอยนะ แหมเลี้ยวได้โหดเหลือเกิน โอ้ดูร่องนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ไร่ละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ รูปแล้วก็วิ่งล่องนะครับไม่ได้ย่ำ เคยเห็นแต่ตอนพี่สมคิดเขาย่ำนะครับไม่มาดูตอน ที่เขาวิ่งล่องกันบ้างนะครับดูแล้วจะโหดพอๆกันไหม เลี้ยวได้น่ากลัวนะครับ เฮ้ยล้อร้อยหน่อยนะเนี่ย ก็โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม